งานเขา ฟ้าลงที่สวนอย่างหนักเลยครับพี่น้องฟ้าผ่าครับอู้ ที่เถียงด้วยนี่ ครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านครับฝนตกทางมาสวนครับผม บรรยากาศครับพี่น้องเบิ่งโอ้ ถ้ามีกบออกกันได้ครับผม สำนีกบก็ออกแล้วพี่น้องจะแม่นถือเลขแต่พี่บ่าเฮ็ดหน้าล่ะครับผมมื้อนี้ บ้านเขาก่อนบ้านก่อนเมืองเขาครับผมบ่าวน้องไปครับพี่น้องไปไป โอ้ดีนะครับผมพี่น้องของพญายสิงห์วานเราเขามืองอกแล้วครับ โอ้ฝนสองมือใส่กัน ดินเริ่มอิ่มน้ำแล้วครับเมืองว่าเฮ้ย ไปเบิ่งของบ่าวน้องครับสวนเกษตรเท่าไปจะได้ครับเปียกบ่ โทษพี่น้องคือลมคือฟรีแต่เนาะ มะพร้าวในอุดมสมบูรณ์เลยครับผม ยางมาสำเนียงกับหูเลยครับผม แต่ขี่เข้าไปนี่ออกไปจับเขียดจับกบ ไปหอดทุ่งนาเลยบ่ครับผมไปหอดบ้านเลยบ่ จับไปนี่บ่ทนแต่ได้กบทีนี้เนาะ กับเขียดนี่ นี่ครับน้ำครับโอ้คัก หาเลาะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อน พอไปได้บ่ คันไปได้ที่ขี่เข้าไป ป๊าดพี่น้อง ฝนตกครับ ลมแห้ง ฝ่าลงที่นี่ครับผม เห็นพอกันมาครับผมงานเขาครับผมอู้ยต้นไม้พยุงกันนี่ อู้ รถเอามาจอดไว้นี่ครับเข้าไปในสวนบ่ได้ครับผมพี่น้อง ไปเบิ่งวาริสานก่อน บ่าวอีสานต้นไม้เป็นหยังฝ่าลงกันบ่ ผู้เฒ่าอยู่บ่สั่น ลงวางไหน อู้ ตายานแน่พี่น้องแสดงว่ามี สายทองแดงสายหยังอยู่แถวนี้ บ่าวอีสานฝนตกแห้งบ่ครับผม ตกแห้งอยู่ครับพี่น้องว่าซั่น อู้ได้ต้นไม้มาปลูกครับ ต้นนี้ยังครับนี่ไพศาล อู้ยเบิ่งน้ำครับพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวผมไปเตรียมแบตจับกบก่อน อึ่งหลายน้ำครับผม อุ้ยมืดมาอีกแล้วครับผมท่านมาเนาะ งานเขาย่างแห้งเลยครับพี่น้องเอ้ยเขาสวนกับอะไรฝนตก ฟ้าลงต้นไม้อีกครับผม เดี๋ยวเราไปเอา ไปปลูกต้นไม้เล่นจักหน่อยนึงครับ แล้วก็ค่อยจับกบเนาะพี่น้องเนาะ น้ำเต็มโอ่งเลยครับ คาดว่าฝนจะตกดีแห้งครับพี่น้อง น้ำนี่ไม่ต้องใส่เลย จอดเลยครับผม ของพ่อใหญ่เลี้ยงกับเขาเกิดแล้ว ดีที่ผมบังคับให้หว่านครับผม หลอมปลาวะนะ ครับผมพี่น้องเอ้ย โอ้บรรยากาศดีแห้งครับผมยามแลงครับผมสวนเกษตรเท่า ไปหาแบตก่อนครับผม ควายกับเขาคอกแล้วครับผม แต่ว่าเงึดไหลแล้วคือปล่อยให้ ปานเขาแห้งคือปล่อยให้ควายมาลงได้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งว่า มานอนเป็นบวกอยู่เพิ่นจะเลี้ยง น้ำ ฝนตกมายังก็ดีดูดีไปหมดครับผมชุ่มฉ่ำอุดมสมบูรณ์ครับผม บ่าวน้องเพื่อว่าสิย่างเสียบ อันนี้ไว้นะ ไอ้ชะอมครับผม ผักขา เสียบข้างๆหัวไปเลยครับเพราะว่าฝนตกไปสิแล้วดินซุ่มดินเปียก ตอกลงไปเลยพี่น้องเลย เอาครับพี่น้องค่ำแล้วพอกันคลิปต่อไปครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ้งนะครับพี่น้องหาเดี๋ยวจับกบให้เบิ้ง ถ้าลุ้นน้ำกันนะครับเด้อ สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ท่านครับพี่น้อง แห้งๆเรื่อยๆกันครับดูแลสุขภาพครับผมไปใส่มาใส่กะ ดูแลตัวเอง ปลอดภัย ทุกท่านทุกคนและครอบครัวครับผม